ผมสวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับซ่องสายฟ้าพารวยเนาะครับ ผมมื้อนี้ก็อยู่ที่วัดปู่58เนาะครับ ผมมาสรุปโค้งสุดท้ายให้ FC ให้แฟนคลับเฮาได้เอาไป ซื้อกันเนาะครับ ผมถ้ามีโชคมีลาภ ในวันเข้าพรรษาเนาะครับ ผม เอาเป็นว่าบ่เว้าหลายเนาะครับ ผมเดี๋ยวไปฟังปู่นำกันเลยเนาะครับ ผมว่าปู่มักตัวใดชอบตัวใดเนาะครับ ผม
เนาะ
แต่ว่าเรียนสกาวได้ก้อนหมู่
แม่นบ่ค่ะ
<laughs> อันโค้งสุดท้ายเด้
โค้งสุดท้ายก่อนใคร
ผู้อื่นบ่ทันได้มาเด้
ค่ะ
อันบัดนี้เอาชุดบัดนี้ก็มีแต่ฟันสองตัวบนรางเท่านั้น
ค่ะ
<laughs> อันนี้ซ้ำฟันมามัน เอาโค้งสุดท้ายได้เนาะ
ค่ะ
ครับผมมาพบกับปู่สมดีเนาะครับเนาะ โค้งสุดท้ายปู่58ครับผม
เอา วันที่16มาโทษมือบุญพอดีมือ
มือมีบุญบ่ค่ะ
แห่เทียนบ่ปู่
มือแห่เทียนเขาติดฟ้อนกันจังน้อยบายๆนี่ละ
อ๋อ ค่ะ
แห่เทียน ไอ้วันบ่ได้ฟ้อนกันหลายปีแล้วมันโควิดมัน
ค่ะ
บอก ฟ้อน3 รอบเด้อสันดอกมันแง่นโดนแล้วสันดอก
<laughs> ค่ะ อาจารย์เต็มรถที่ครับปู่
จัดเต็มๆเลยอย่าฟ้อนรอบเดียวเลยเนาะ
ค่ะ
บ่ได้ฟ้อนจักเที่ยเด้
ค่ะ
จ้างคำผุนมาฆ่ากันจีเดอยู่นี่บ่ทันได้เอาถอนออกจากกัน
แม่นบ่ค่ะ
มาบ่ได้ 3 ปี
ลงวัดนี่บ่ปู่
โอ้คำผุน
เอามาลงวัดเนี่ย
นี่มาเบิ่งคำคุณตัวนี้
เอาวัดนี่มัน
มือใดค่ะมือใดค่ะ
บุญเดือนสี่ก่อนมันเขาเปิดให้ก่อนเขาเปิดให้ก็ได้เอามาละ
อ๋อ ค่ะ เอาสิมาเบิ่งอยู่ดอก
บ้านนี้บุญเดือนสี่มีแต่หมอลำคณะละมาหมดละหมอลำดังๆมาหมดนกนกน้อยๆยังมาหมด
ค่ะอ่า
วงสุดท้าย
อ่า
บ้านนี้จ้างหมอลำแพงกว่าหมู่สูงกว่าหมู่
ค่ะ จักร้อยหลังคาปู่วัดบ้านนี่
300 กว่า
ฟ้า300กว่านะฮะ
มันเป็นสองหมู่บ้านเด้
ค่ะ
โอ้
บ้านนาปูดอนกลางอย่างนี้บ่
มันหน้าปูหน้ากลาง
โอ้นาปูนากลางจังซี่ติ
ประหัดวานมาตั้งหัวปี
มาหัด
จะปล่อยทีแรก
โอ้เดี๋ยวมันก็มาอีกดอกค่ะนี่ก็เป็นโค้งสุดท้ายเนาะ
ก็ได้กุ้มลงไป บัดนี้ก็
ก่อนหมู่โลด
เอาบนลังไปเลย ไอ้ว่าบ่มาตัดอีกก็ได้มัน คันตัดก็สิตัดซุ่มเก่านี่ไม่เดือนสกาวแต่ว่าให้เดือนหน่อยก็เก่านะ
ค่ะ
อันนี้ ตัดแก่บนแก่ล่างให้เลย มันจะเป็น บนฟันบนคือจังว่า07ฟันบนอย่างเดียวอันนี้ก็ฟันบนฟันบนฟันล่างให้แล้วบัดนี้
ค่ะ
บ่มีว่า นั่นอันนี้นะแต่ว่า บนล่างก็เอาคือเก่านะแต่ว่าหางฟันว่าเป็นทั้งฟันไว้ไปนะแม่นว่า
ค่ะ
ให้มันเน้นๆไป ตัวเคียง1 2 4 8 9เลข วิ่ง วิ่งบน1 8 11โมงก็สิได้ไปลงอุโบสถแล้ว เน้น หลุดไปเลยเน้นบน
ค่ะ
18เน้นบน จับคู่ ตัวนี้ดังจะได้เดือนตะกาวเว้ย
4นี่ติปู่
41นี่ล่ะ
ค่ะ
ที่ดังฮอดปุ่นบ่
ฮอดอยู่ครับ
ดังค่ะดังแฮงอยู่เดะ
แม่นบ่
คนออก41คนถือกหลาย
แต่ว่า
แม่นบ่
คนก็เบิ่งแล้ว ยังบ่เท่าใดเดะ
เอ้
รอบนี้หนูก็เบิ่งอยู่เช็กอยู่ว่า มันดังมันเงียบไปได้วังหนึ่งเราไปทำข่าวมันเลยบ่ดัง
แต่ว่าปู่ว่า72มัน72มันมานี่มันสิมา มันมาทั้งเป็นตะดับปุ่นดิ ปู่ก็ได้ปล่อยไปอยู่ดอกแต่ว่ามันเขา
ค่ะ
แต่ว่าบ้านนี่เขาคืนกันหมดแล้วดิ
มันดัง
จักมันดังบ่ดังเขาเอามาถือคืนกันหมดแล้วห้องผมอยู่
บ่ขาย
ขายไปแล้วเขาเอาคืนไหมไปคืนกันหมดแล้ว
นั่นล่ะสรุปแล้วตัวนี้เขาบ่ขายเลยบ่รับ
ลอตเตอรี่นี่เขา ลอตเตอรี่มันหมดตั้งแต่เลขออกได้3 มื้อพ้น
27
ก็ปล่อยไปแล้วล่ะให้มันเบิ่งมันคือจังเป็น
มันเกือบบ่แน่เนาะปู่เนาะ
มาเฮ็ ดเลขดับเบิ่งมันดับลาง2772แต่ว่าบนมันอาจสิบ่ดับ
ค่ะ
มาเฮ็ดเลขดับเบิ่งมันดับอยู่ลาง แล้วก็ เกตหนึ่งเอาตัวกลับเด้อนี่เด้อมันสิมาลอยมาเด้อตัวนี้เด้อ วิ่ง 9
ว่าหน่อยๆไปบักเงาหนึงเนี่ย
ล่าง กลม เด่นบนเน้นบน ล่าง เก่งล่อง สามตัวเต็งตัว7 1 8 4 1 4เอามาเบิ่งด้วยมันเป็นเลขตัวใดเต้านั่น
ป้าเต่า
เอามาเบิ่งด้วยเลขมันเป็นเลขตัวใดเต้ามันก็ไปใต้เต้าไปเบิ่งเลขเต้าเลขเดือนตะเกา เห็นบ่นั่นไปใต้เต้า
ห้อยซื้อได้ไหมหยังไว้เฮียนไว้หยัง
ให้ชื่อไป <laughs> เขาเจ้า ก็กินมันทันละ
เอาไปปล่อยไว้อ่าง
แต่ว่าเบิ่งเราบอกเห็นเราบอกเลขค่ะ
เอา 72
เอา มาให้เบิ่งเด้อ72
ไล่เอาเลยนั่นอยู่หัวมัน
เอามาเอาโอ้ยฟ้าไปมันนี่
อยู่
ปล่อย
เจ้า
หัวมันเด้อ
มันก็มาแล่นหันดอกเดียน
จะใส่ เจ้าว่าจะใส่
มาแต่ปุ่นบ้านน้องหลัก
หมอ
ทางขวมทางนั่งขวมทางมามือนี่ไหม
ใส่72เจ้า
อยู่หัวนั่นดิ
ใส่ตรงไหนค่ะเนี่ย
นั่นมี
ใหญ่มันกัดได้แต่ฟ้าผ่าผลได้จังเอาออกได้
สังเกตไหมนั่นดิ
ฟ้าห้องก็ได้
เหมือนกับไปโอ้นี่ดินี่บ่เจ็ดนี่บ่
เจ็ดสัดๆเห็นไหม เออ
เลขดังทำแม่มันชื่อได้ว่าเขาเขินกันไว้แห้งแล้ว
เห็น72ตี
เต่งโตดเนาะปูเนาะ
ถึงตัว
ได้
มันคือยี่หมด
สัตว์
บ่
มึงจะไปปล่อยแล้วไป
แล้ว
เด็กน้อยซุ่มนี่วนแมวให้เดี๋ยวมันขับกลับของมันเว้ย
เอาไปปล่อยใส่ล่ะ
เต่า 72เห็นมาค่ะอยู่หัวเต่ามาจากไหนเนี่ยเด็กๆ
เอาไปปล่อยบ้างสามหัวติ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดปู่7 5 4ปู่58
ฮะ
หัวเต่า
ครับผมโค้งสุดท้ายปู 58 เนาะครับเนาะ
ตรงสุดท้ายแล้วเด้อวันนี้เด้อ
บนล่าง
เน้นแล้วฟันแล้ว
ค่ะ
ฟันให้แล้วฟันให้แล้ว
วิ่งบน1 กับ8เนาะครับเนาะ วิ่งบน4 1 1 5 1 8เนาะปูวงกลมไปที่18 19 29เนาะครับผม ล่าง 2 กับ 9 ครับผม
มีลอตเตอรี่คู่จับสองคู่นี่ไปกลับ มันบ่มี
เต็งโต๊ดก็มี 718 414
เอาไปปล่อย
415 เนาะครับผม
ในกะละมังในอ่างนี่วะ
โค้งสุดท้ายปู่ 58 ครับผม สำหรับคลิปนี้สายฟ้าพารวยก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ